สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ ห้าร้อยหกสิบห้าถึงห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และสมาชิกดูก่อน สามสิบ ตอนเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องนี้และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หา นี่เจ้าเสียสติไปแล้วหรือยังไง ไม่ต้องการให้ทุกคนออกไปจากที่นี่แล้วเหรอ แล้วมันจะทำไมล่ะ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะควบคุมกระบี่ลัวเฉินได้ด้วยพลังเพียงแค่นี้หรอกนะ แขนปีศาจโลหิต ปีศาจกลืนกินนภา กระบี่ลัวเฉินสะบั้น แย่แล้วข้าถูกตึงเอาไว้และพื้นที่โดยรอบถูกปิดกั้นด้วยเจตจำนงกระบี่ตอนนี้ข้าทำได้เพียงต้านเอาไว้เท่านั้น โล่ปีศาจโลหิต หน่อยข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องเอาจริงบ้างแล้ว ปีศาจโลหิตจงออกมา วิญญาณปีศาจโลหิตเหรอ ลัวหลีเจ้ากดดันให้ข้ามาถึงจุดนี้ได้วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้คัมภีร์เสี่ยเสิน หา บอวิญญาณโลหิต ชายผู้นี้ต้องการจะทำอะไรกันแน่ <laughs> เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้ ชิงเสวียนระวัง หา จีเสวียนข้าจะช่วยเจ้าเอง นั่นเขาจะทำอะไร ชายผู้นั้นรู้ดีว่าเขาไม่สามารถโค่นล้มลัวหลีได้ด้วยตัวคนเดียว ดังนั้นเขาจึงต้องการช่วยจีเสวียนโค่นล้มเวินจิงเสวียนโดยเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนจะร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มลัวหลีอย่างนั้นเหรอ ต่ำสามสกิน เจ้าคนสารเลวสองตัวนั้นลุมนี่นา เอ๊ะ ฮะ หงเทวะทองคำอย่างนั้นเหรอ <laughs> ช่างโชคดีจริงๆที่เจ้าสามารถชำระแก่นแท้วิญญาณของหงเทวะทองคำได้ มาดูกันว่าเจ้าจะสามารถต้านการโจมตีของข้าได้ไหม คัมภีร์ตาเส้นกวาง เทพยาตา เอ๊ะ คิดว่าจะสามารถโค่นข้าได้ด้วยการลุมอย่างนั้นเหรอ ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก เกาะหงเทวะทองคำ มาจบการต่อสู้กันเถอะ เป็นไปได้อย่างไร เอื้อ สองต่อหนึ่งดูเหมือนว่าข้าจะไม่ไหวจริงๆ ฮะ พลังวิญญาณของนางถูกรบกวนใช้ประโยชน์จากตอนนี้เลย ว่านจิงเสวียนเจ้ายังไหวหรือเปล่า ข้ายังไม่ตาย ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ <laughs> ขอบคุณเจ้านะลัวลี ว่านจิงเสวียนเจ้ารอข้าตรงนี้ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ระวังตัวด้วยล่ะ ผมสีเงินกลับกลายเป็นผมสีดำหลัวเฉินสะบั้นทุกอย่าง ลัวลีนี่ผมของเจ้า ลัวลีเจ้าคิดจะเผชิญหน้ากับพวกข้าสองคนด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ แม่น้ำหลัว นี่คือพูดแม่น้ำหลัวในตำนานเหรอ พูดแม่น้ำหลัวจงมอบพลังให้แก่ข้า และจงแสดงตนออกมา นางเป็นเจ้าของพูดแม่น้ำหลัวเหรอ เป็นไปได้ยังไง สตรีคนนี้จะน่ากลัวเกินไปแล้ว พูดแม่น้ำหลัวถูกทำลายในหายนะครั้งใหญ่ของมหาพันภพแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วหลัวหลีนางไปเอามาจากไหนกัน เท่าที่ข้าทราบ แม้ว่าพูดแม่น้ำหลัวจะถูกทำลายแต่ยังมีเศษซากที่เหลืออยู่ และตระกูลหลัวเฉินก็ยังคงแอบซ่อนมันเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง แต่ถึงอย่างนั้นการดำเนินของพูดแม่น้ำหลัวนั้นก็ต้องการสภาวะที่รุนแรง ไม่เพียงแต่ต้องให้พูดแม่น้ำหลัวเป็นร่างกายของบิดามารดาเท่านั้น นอกจากนี้ยังต้องการให้ตัวอ่อนในร่างของมารดาที่สามารถใส่ได้พอดี และการหลอมรวมเข้ากับร่างของเจ้าของ ไม่เช่นนั้น จิตวิญญาณของพูดแม่น้ำหลัวที่เพิ่งเกิดจะกลายเป็นความว่างเปล่าอีกครั้ง และสลายไปในที่สุด นั่นคงเป็นโชคอันยิ่งใหญ่สำหรับตระกูลหลัวเฉินที่สามารถบ่มเพาะพูดแม่น้ำหลัวโดยอาศัยอำนาจจากเศษซากพูดแม่น้ำหลัวที่เหลืออยู่ นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของข้า ถ้าเจ้าต้องการที่จะโค่นล้มข้าก็เข้ามาได้เลย พี่เทียนเหอะ จนถึงตอนนี้แล้วก็อย่าได้ปิดบังไพ่ตายอีกต่อไปเลย ต้องลุยกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี เข้าใจแล้ว คัมภีร์เสี่ยเฉิน ละขังปีศาจโลหิต อสรพิษแม่น้ำหลัว พลังชำระล้างของพูดแม่น้ำหลัวช่างน่ากลัวยิ่งนัก ตายซะเถอะ ยังเหลือข้าอีกคนนะ